คุณชายมาล่าเนี่ยนี่อะ เต็มเลย เอากระจายกินลูกละ พากันเบิ่งกล้องแน่ <laughs> ลูกชายก็ขี้อายเด้แต่ขึ้นฟ้าต้องได้ลูกชายก็ได้ อันนี้เป็นนั่น เป็นงัวเด่น เป็นตะแซ่บปะนี่อันนี้เป็นงัวท้องมัน <laughs> เลือดสะเป็นแต่เลยเบิ่งพี่น้อง มามาพี่น้องมาถึงอันนี้เป็นอย่างเป็นบัวลอย บัวลอยจะเพื่อนยาก ทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยเจ้าอยู่ที่ไหนทำไมมีแต่น้ำ <laughs> โอเคพี่หนุ่ยเคยรู้บ้างไหมว่าหนูคิดคำหนึ่งโบ้ยเราจะเป็นแต่ละเปลือกบัวลอย แล้วก็เพิ่นให้น้ำแข็งมาใส่พร้อมมันจะได้เย็นๆแล้วกันอันนี้เป็นไอติม ไอติมบัวลอย ไอติมบัวลอยมา ก็อันนี้เป็นน้ำ น้ำพ่อใหญ่บ่ทันได้มาโอ้เลิศสมันแต่เลยโอ้ยสุขสันต์วันศุกร์พี่น้อง นี่โรงแรม LK Emerald Beach นะนี่พุ่นนะ เลิศสมันแต่เลยคุณแม่จ๋า โอ้ยพี่น้องเลย เลิศบ่โรงแรมอ่ะ พุ่นน่ะพ่อใหญ่เล่นน้ำอยู่พุ่นน่ะ อากาศดีดีเลย อากาศดีดี มาเล่นน้ำนำกันได้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเบิ่งเอา อากาศธรรมชาติสุดยอดเลย <laughs> เบ้ามากินข้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เราเห็นพัทยา ตอนนี้อยู่เบียร์การ์เด้นนี่มากินข้าวยำแรงตอนนี้ What time how what time now มาเลิก
7 p.m.
ประมาณทุ่มหนึ่งพุ่นน่ะโบ้ยเลิศสมันจันเลยพุ่นน่ะ ที่เบียร์การ์เด้นจัดเบียร์การ์เด้น งามค่ะพี่น้องแบตเตอรี่ก็สิเหมือนแล้วล่ะแต่ว่ามันงามอยากถ่ายกูจะมันงามเลยพุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งฟ้าแดงจึ้งครึ่งแบบโอ้ งามคักบ่ น่ะเมืองไทยเฮาสุดยอดเลยโอ้พี่น้องโอ้พี่น้องว่าซั่นผู้น้องซั่นพี่น้องบ่เจ้าเบิ่งเอา โอ้ Amazing Thailand นะนี่ Actually, first time I see like that.
Red sky at night, huh?
Yeah, first time.
ว้าว แต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเพิ่งเห็นครั้งแรกนี่บ่ได้เว้าเล่นนี่เรื่องจริงนะนี่จะบอกให้ คือจังเมืองสวรรค์บ่เหมือนบ้านเทวดาเห็นบ่ <laughs> อยู่คนละหลังเลาะมาเลาะแม่แน่เห็นบ่ เลิศสะแมนแตนเลย มาทางนี้บัดที่นี่ ย่า ย่า บ่ได้เป็นห่วงเมียเมียได้เป็นห่วงอันกอง ไปฮอดไสล่ะ บรรยากาศสุดยอดเลย ตะเวนตกดินอยู่ป่าตองเลยนี่ หาดป่าตองพี่น้องตะเวนตกดินงามบ่ ตอนนี้บ่จ้าตอนนี้6 โมงแลง6 โมงแลงป่าตองพี่น้อง มันเลิศสมันแตนเลย ดำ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  โอ้ยเบิ่งเอา มันสิเข้าหน้าไฮแล้วเดือนหน้าก็หน้าไฮแล้วพี่น้องแขกเริ่มมาแล้ว โอ้มันแขกฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเริ่มมาแล้ว ไปแล้วบัดนี้ ไป <laughs> ไปดีๆนะลูกล่ะ <laughs> วังน้ำลงคักเลยพี่น้อง เดี๋ยวซูมไปก่อนโอเคสำนีพอเนาะ ตะเว้นสิตกดินแล้วไปแล้วบัดนี้โอ้น้ำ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  น้ำน้ำน้ำ ไปเลย ซื้อบัตรนี้ไปเจอกันอีกครึ่งชั่วโมง
ป้าฝนตกภูเก็ต ตกเบิดมือเบิดคืนน้ำสิบ่ท่วมซะบ่ไปใส่บ่ได้เด้มื้อนี่ เสียงก็ไหลแล้วได้ชมบ่สบายเป็นหวัดพ่อใหญ่กับไข่เอาไข่มาติดเมีย เป็นตะนายมาเมืองไทยยามใดเป็นไข่ยามนั้นแล้วก็เอาไข่มาติดเฮาแหมโอ้ยเป็นตะนายคักอีหลีอีหลอ
How are you today?
เบิ่งดูพุ่นน่ะ
Oh, very wet today, huh?
เป็นตะนายคักเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา
Big rain.
บัดนี้เป็นไข่เจ็บคอเลยบัดทีนี้ โอ้ยเลิศสมันแสนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
พาย่างเที่ยววัดอรุณพี่น้อง พี่ใหญ่กับหลาเมียนางพักคุณ พาคุณสากับลูกชายทำบุญ บรรยายบ่เป็นหรอกพี่น้องให้ภาพบรรยายเอาเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องแม่น้ำเจ้าพระยา มันไปบ่ได้บางหันเป็นหัว ทางออกไปอัน ท่าน้ำหม่องไหนน้อนี่ หาทางออกบ่พอ